สวัสดีครับทุกท่านครับ เอามาคุยกันหน่อย <laughs> ตามภาษาของเรา ที่ได้รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมไอ้กระผมเนี่ยมันเป็นคนหัวรั้น ว่าไปแล้วเป็นคนหัวรั้นจริงๆนะครับ อาชีพการงานของกระผมเนี่ย ก็คือนี่แหละครับทำสตูดิโอห้องถ่ายทำห้องตัดต่อห้องบันทึกเสียงนะบันทึกเสียงแล้วตัดต่อทำสารคดี นะครับแล้วงานแต่ละงานเนี่ยใช้เวลานะท่านผู้ชม อาชีพของผมเนี่ยระยะเวลาตั้งแต่นู่นปี 2545 เป็นต้นมา นั่งทำงานอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ท่านผู้ชม ห้องสี่เหลี่ยมคอมพิวเตอร์อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เป็นแบบนี้เป็นต่อเนื่องมา แล้วก็นั่งตัดต่อคลิกเมาส์ทำอะไรต่อเกรงอยู่เงี้ยนะวันๆผมนั่งเกรงอยู่เงี้ย วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ใช่10 ชั่วโมงอ่ะทุกท่าน บางทีงานเร่งด่วนมาสารคดีโทรทัศน์สารคดีในเรื่องของการทำ presentation ของหน่วยงานองค์กรต่างๆเขาเนี่ยเร่งด่วนนะผู้ชม เครียดทั้งเรื่องอะไรเขียนบทสารคดี <laughs> เขียนบทสคริปต์ทำสารคดีก็เขียนโอ้ยกว่าจะเขียนบทได้นี่ก็ เขามีข้อมูลมาบางทีเป็นปึ้งเนี่ยแล้วก็ให้เรามาเขียนบท เขียนบทเสร็จปุ๊บอะไรก็นั่งต่อไป พิมพ์นะครับหลังจากนั้นอะไรนะครับ บันทึกเสียงบันทึกเสียงก็นี่ฮะต้องใช้เมาส์นี่ไหนล่ะเมาส์นี่ เมาส์แบบนี้นะผู้ชมเนี่ยเมาส์แบบนี้ท่านคิดดูวันๆต้องนั่งคลิกอยู่เงี้ยคลิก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 อย่างเงี้ยแล้วก็ ตัดต่อกันไปตัดต่อกันมา ตั้งแต่2 โมงเช้าเดี๋ยวพักกินข้าวบ้างอะไรต่างๆนั่งอยู่เงี้ยเกรงอยู่เงี้ยครับ นะ บางทีงานเร่งๆด่วนๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ ตอนแรกๆก็ไม่เป็นไรนะตอนแรกๆก็ไม่เป็นไรก็เอายังพอได้อยู่นะ action ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่กันได้บ้างแต่พอระยะเวลานานๆเข้าไปท่านผู้ชมครับ มาเกิดอาการเลยนิ้วล็อกท่านผู้ชมเนี่ยนิ้วกลางเนี่ยท่านผู้ชมฮะ นิ้วกลางเนี่ย ไอ้นิ้วที่ล็อกไอ้ที่คลิกเมาส์เนี่ยนั่งเงี้ยนั่งเกร็งเงี้ย นิ้วล็อกท่านผู้ชม นิ้วล็อกพอนิ้วล็อกเสร็จปุ๊บยังไงมันล็อกอย่างเงี้ย <laughs> ก็ เวลาที่จะให้มันตรงไปก็ใช้มือช่วยดึงออกมาเงี้ยถึงจะออกเงี้ยถึงจะออกมาอย่างเงี้ยไม่งั้นก็อยู่เงี้ยเงี้ยล็อกอยู่เงี้ย เป็นอาการแบบนี้ หลายท่านน่าจะเป็นเหมือนผม <laughs> หลายท่านเนี่ยนอกบางท่านบางคนไม่ได้ทำอาชีพเหมือนผมหรอกอาจจะเป็นในส่วนของการ หิ้วของหนักอะไรต่อไม่เป็นช่างอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับแล้วต้อง หยิบจับอะไรหนักๆไปเนี่ยเกิดอาการนิ้วล็อกนะครับกล้ามเนื้อ เกิดการหดตัว เขาเรียกว่าปวดเมื่อยอะไรต่างๆเหล่านี้โอ้โห ทนทุกข์ทรมานกันนานนะครับพอเกิดนิ้วล็อกขึ้นมาเนี่ยผมมันไม่ได้เป็นภายในปี2ปีนะครับ ทำมาเป็น10 ปีคราวนี้พอเป็นปุ๊บเนี่ยอ้าวมันสะสมแล้ว นะครับนะเส้นเอ็นของเราพังเพราะว่าทำงานงี้ปุ๊บตามระบบร่างกายของเราพังผืดนะ มันก็เข้ามายึดเกาะพอยึดเกาะเสร็จปุ๊บการเคลื่อนที่ ของเส้นเอ็นของเราเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ยากมันก็เป็นสาเหตุของการนิ้วล็อกนะครับนะนิ้วล็อกทำยังไง ก็ หาข้อมูลสิครับ หาข้อมูลว่านิ้วล็อก ต้องทำยังไงต้องผ่าตัดอ้าวเขาบอกวิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือผ่าตัดผมก็หาข้อมูลเลยทุกท่าน หาข้อมูลเลยว่าต้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลนู่นนี่นั่นแพทย์คนนั้นเก่งเรื่องนี้โดยเฉพาะการผ่าตัดเนี่ยนะ ไม่ต้องผ่าตัดแผลใหญ่เพียงแต่ปลายเข็มเท่านั้นไปวิธีการอย่างนี้เงี้ยได้ ค่าใช้จ่ายประมาณ 12,000 บาท นี่ดูศึกษาข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคนที่รู้จักกันเขาก็บอกว่าเฮ้ย นี่ภรรยาของพี่อนุชาเนี่ยนะ ไปผ่าตัดมาแล้วอยู่ที่สิงห์บุรี นี่โรงพยาบาลนั้นที่สิงห์บุรีผมก็หาข้อมูลอยู่เหมือนกันที่สิงห์บุรีเขาได้ข่าวว่าที่สิงห์บุรีนี่แพทย์เก่งหาข้อมูลนะครับที่จะไปผ่าตัดนะ เนี่ยก็เป็นสาเหตุเพราะว่าเราอยากจะหายไงเพราะมันทรมานนะครับนิ้วล็อกอะนิ้วล็อกอย่างเงี้ย นิ้วล็อกอย่างเงี้ย I love you <laughs> โอ้โห คราวนี้ยังไง บังเอิญว่าก็เอาลอง ไปหายาสมุนไพรมากินดูสิ เผื่อมันจะหายอะไรประมาณนี้นะเผื่อมันจะหาย ก็ไป ผมไปมาก็คือไปเจอคุณหมอสันติแชล่มนี่แหละ คุณหมอสันติเป็น แพทย์แผนไทยนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพรขึ้นชื่อมากมายหลายอย่างนี่แหละนะยี่ห้อทิพย์เกสร ไปเจอกันก็จะกล่าวว่าซื้อมาแล้วก็มี ยานุ่งยานวดอะไรต่างๆนี่ไอเนี่ยให้มาตั้งนานนะ มาตั้งนานตั้งแต่นั้นเขาก็ให้มาแล้วเขากำชับผมเลยนะ คุณหมอสันติเนี่ยนะเนื่องจากสนิทกัน เขากำชับผมเลยว่าวิเชียรห้ามผ่าตัดเด็ดขาดนะอันนี้คนกันเองแนะนำกันเอง พอคนกันเองแนะนำกันเองคือบอกวิเชียรห้ามผ่าตัดเด็ดขาดนะเว้ยผ่าตัดไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันจะกลับมาเป็นอีกไอเราก็ไอหมอคนพี่อย่างนี้ยังไงวะเนี่ย นะผมเป็นคนไม่เชื่อคนง่ายฮะไม่เชื่อคนง่ายเดี๋ยวผ่าตัดเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกนะด้วย เราไม่ได้รักษาไม่ดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ ปรากฏว่า ไปคุยกับแฟนของคุณพี่อนุชาที่เขาไปผ่าตัดมา ไปผ่าตัดมาเขาบอกหายตอนนั้นเขาบอกหายแล้วไปใหม่อีกทีหนึ่งบอกกลับมาเป็นอีกแล้ว <laughs> เอายังไงเนี่ย มันยังไง ก็บอกว่าผ่าตัดหายไปแล้วกลับมาเป็นอีกแล้ว ในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ร้าน พี่เขาแนะนำแบบนี้ว่าไปใช้ ครีมยาครีมของเขานี่นะไปทาแล้วก็นวดนวดบ้าง นวด วันหนึ่งก็ตามสะดวกนะครับก่อนนอนด้วยวันไหนที่สะดวกก็นวดไปนะถ้ามันจะปวดก็นวดไปนวดไปเดี๋ยวมันก็จะคลายขึ้นคลายขึ้นเดี๋ยวมันก็จะหายอันนี้เขาแนะนำมาอย่างนั้น เขาก็แนะนำผมมาอย่างนี้ไอ้ผมก็ไม่เชื่อไอ้ผมเป็นคนที่อะไรรั้น แล้วต้องหาวิธีการ เอา ผ่าตัดไม่ได้ใช่ไหมนวดนวด ไปเลยครับ นวดร้านนวดดังๆในสุพรรณบุรีของกระผมเนี่ยเยอะ ร้านนวดแผนไทย ไปเลยก็บอกนวด พิเศษคือนิ้วผมล็อก <laughs> นิ้วล็อกนิ้วกลาง นิ้วกลางนี่ล็อกเลย ร้านนวดแต่ละร้านก็นวดไปครับ ชั่วโมงละ200 บาททุกท่านครับ ชั่วโมงละ200 บาท ไปครั้งหนึ่งผมนวดครั้งละ2 ชั่วโมง400 บาท2 ชั่วโมง400 บาทแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยใช่ไหม สมมตินวดวันจันทร์ วันจันทร์ต้องมีวันพฤหัสอีกรอบหนึ่ง วันพฤหัสอีกรอบหนึ่งอย่างนี้อาทิตย์หนึ่งก็2 วัน2 ครั้งไปนวด800 800 800 800อยู่ตรงนั้นนะครับนะ นับไปนับมาเฮ้ยมันแพงกว่าผ่าตัดแล้วนะ <laughs> ก็ผ่าตัดแต่มันเพลินเข้าใจเวลาเราไปนวดเนี่ยมันเพลินแล้วก็นวดอะไรต่างๆก็เป็นความผ่อนคลายเพลินไปแต่นิ้วล็อกไม่หาย นิ้วล็อกยังไงก็ไม่หายครับผมว่าเอ้า ก็เลยหวนย้อนกลับมานึกถึงคุณหมอสันตินะ คุณหมอสันติคือ เขา ให้มาแล้ววันนั้นเขาไม่ขายให้ด้วยนะเขาให้วิเชียรเอาไปใช้ทำตามพี่เขาเรียกพี่หมอ นะทำตามพี่นี่วิเชียรนะครับทา ยาครีม ทายาครีมของหมอเนี่ยนะตัวนี้นะทายาครีมเนี่ยนะครับ วันหนึ่งก็ตามสะดวก 3-4 ชั่วโมงก็ได้หรือว่าวันไหนสะดวก ไม่สะดวก 3-4 ชั่วโมงก็ห่างจากนั้นก็ได้ก่อนนอนก็นวดไปแล้วก็ทาคลายไปนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการอะไรนะ เส้นเอ็นนะครับดูแลในเรื่องของกระดูกระบบกระดูกดูแลในเรื่องของระบบเส้นเอ็น ในเรื่องของการสลายพังผืด เพราะว่าตัวยาสมุนไพรของเขานี่ครบถ้วนเลยที่เขาเนี่ยจำนวน ตัวสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นแพทย์แผนไทยตำรับโบราณเลยของคุณหมอมิ่ง คุณหมอมิ้ง นะครับ ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่ปี 2475 นู่นนะผมก็รู้ประวัติมาเพราะว่าผมทำสารคดีโทรทัศน์ให้เขา นะครับเนี่ยก็เป็นหนึ่งในที่ผมทำสารคดีโทรทัศน์ให้ด้วยแหละเรื่องราวที่ผมได้รู้เนี่ยนะครับประวัติความเป็นมาของทิพย์เกสรของหมอมิ้งเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้มาทุกท่านครับพอหลังจากนั้นปุ๊บมันช่องทางต่างๆเขาก็ทำมันไปแล้วนี่ผ่าตัดไปแล้วนี่ก็กลับมาเป็นใหม่ใช่ไหมนวดไปแล้วก็โอ้โห ค่าใช้จ่ายเรามันก็จะกินกับการนวดไปเยอะนะครับอาทิตย์หนึ่ง800 800 800 8 5 40เดือนหนึ่ง 4,000 ไปแล้วนะครับ <laughs> เดือนหนึ่ง 4,000 ไปแล้วค่านวดเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย นะเดือนหนึ่ง 4,000 2 เดือน 8,000 3 เดือนหมื่นกว่าไปแล้วก็ไม่หายทุกท่านครับนะก็ไม่หายกลายเป็นเสพติดการนวดไปอีกนะ แต่ นิ้วล็อกผมก็ไม่หายนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเอ้าเอาตามที่ หมอสันติ แนะนำบอกผมนี่แหละนะครับนี่ ยาครีมสมุนไพรนะ เอามาจัดการเสียนะครับหลังจากนั้นผมก็เริ่มเลยนวดไปนะ คืองานการแบบนี้ยังทำเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าไม่รู้จะทำงานอะไรแล้วอะ อาชีพหน้าที่การงานผมงานเนี่ยไปถ่ายทำตัดต่อก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับก็ทำไปก็นวดใช้ยาครีมสมุนไพรเนี่ยนะครับทานะทาบางๆนะทาบางๆทาบางๆแล้วก็นวดนะครับ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปปุ๊บปรากฏว่า3 เดือน 3 เดือนเริ่มเห็นผลแล้วนิ้วที่เคยล็อกแบบแต่ก่อนต้องใช้ตึกออกมาถึงจะออกมาได้ตอนหลังมาเริ่มดีดดิ้ง เด้งออกมาเองได้แล้วเริ่มคล่องคล่องไม่กึกกึกกึกแล้วนะ ไม่กึกแล้ว อาการเจ็บอะไรคลายเยอะคลายเยอะนะครับระหว่างเนี้ย ค่อยๆทำค่อยๆทำไปปรากฏว่ามันเป็นการฟื้นฟูรักษาที่ยั่งยืนทุกท่านครับ ฟื้นฟูรักษาที่ยั่งยืน จนปัจจุบันเนี่ย นี่ นิ้วล็อกผมนิ้วกลาง เรียบร้อยผมหายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> หัวเราะได้ ผมหัวเราะได้นะ นี่ครับดูดิเนี่ยเป็นนางรำได้เลยเห็นไหมนี่เดี๋ยวเป็นพระเอกลิเกเปล่า เดี๋ยวเป็นพระเอกลิเกได้ไหม <laughs> นี่นะครับ สบายแล้วไม่ต้องไปนวด ใช้ ผ่อนคลายแล้วก็ใช้ยาครีมสมุนไพรเนี่ยผมก็ทาแล้วก็นวดนวดไปแบบนี้สบายสบายมันก็ตื่นเช้ามาก็กายบริหารบ้างเล็กๆน้อยๆทำไป ช่วยได้ครับทุกท่านครับ เจอของดีแบบนี้ ก็เลยจะต้องแนะนำท่านแหละนะแนะนำเอาขายเพื่ออะไร เพื่อ ที่จะได้มีทุนในการทำงานให้ท่านต่อเรื่องของเรื่อง จะได้มีทุนทำงานต่อแล้วเอาของดีไปให้ท่านได้ใช้กันทุกท่านครับนะคนหนุ่มคนสาวโดยเฉพาะ สุภาพสตรีทำงานออฟฟิศเนี่ยออฟฟิศซินโดรมล่ะเคยไหมมันปวดขึ้นไปหลังขึ้นมาต้นคอเนี่ยนะครับนี่เลย ยาครีมสมุนไพรตัวนี้ช่วยเลยเนี่ยทาบางๆนะครับเนื้อครีมของเขาจะช่วย ซึมเข้าไปที่ใต้ผิวหนังแล้วก็ช่วยรักษาระบบเส้นเอ็นนะครับเรื่องของระบบกระดูกของเราผ่อนคลายนะใช้ตรงนี้ดีเลยแล้วก็จะหาย ในที่สุดก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะดีอย่างยั่งยืน แล้วก็จะหายดีในที่สุดนะครับท่านที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ทำงานหนักนะทำงานหนักปวดเมื่อยกล้ามเนื้อลุกก็โอยนั่งก็โอยอะไรต่างๆเนี่ยลองเอาไปใช้ดูเถอะนะลองเอาไปใช้ดูเถอะของดีๆแบบนี้ ถ้ารั้นเหมือนผมก็จะเป็นเหมือนผมฉะนั้นตอนหลังมาผมเลิกรั้น นะผมเลิกรั้นแล้วก็เอามาใช้แล้ว เอามาใช้ดีนะครับใช้ดีแล้วก็เนี่ยครีม หลอดนึงใช้ได้นานเลยทุกท่าน หลอดหนึ่งใช้ได้นานเลยนะครับใช้ได้นานเลยแหละประหยัดกว่านวดเยอะ <laughs> ผมประหยัดก็ผมอารมณ์ดีว่าผมหายแล้วไง อารมณ์ดีผมหายแล้วได้แล้วเนี่ยใช้ผมใช้เองผมนึงบอกท่านได้ นะผมใช้เองถึงบอกท่านได้เนี่ยยาครีมสมุนไพรของทิพย์เกสรนะครับเอ้าราคาที่ท่านที่มีปัญหาถ้าจะเชื่อผมสั่งผมไปใช้นะ สั่งผมไปใช้ในราคาพร้อมส่งนะครับราคาพร้อมส่งเอาไปลองใช้ก่อนหลอดเดียวก่อนก็ได้ นะครับเอาไปลองใช้ก่อนไปทาหลอดเดียวก่อนคือถ้าว่าท่านไหนที่ อากาศร้อนหรือว่าอาบน้ำมาใหม่ๆผิวหนังเปียกเนี่ยเช็ดผิวหนังให้แห้งก่อนนะ เพราะว่ารูขุมขนของท่านเปิดอยู่เนี่ย นะครับนะถ้าหากว่าตัวยานี้ทาเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะคือมันจะร้อนมากเพราะว่าตัวยาเขาจะซึมเข้าสู่ผิวหนังเพราะผิวหนังของเราเปิดรูขุมขนเปิดไงในการเช็ดให้แห้งก่อนแล้วก็ทาบางๆเบาๆนะครับประหยัดทุกท่านใช้ได้นานนะครับทาบางๆเบาๆเหล่านี้เป็นต้น นะครับจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ประหยัดด้วยไม่แพงเท่านวดครับนะไม่แพงเท่านวดนี่ ถ้านวดนะ อันนี้ถูกกว่านวดนะนวดครั้งหนึ่งแพงกว่านี้นะครับ ใช่ไหมนวดครั้งหนึ่ง400 บาท ท่านนวดครั้งหนึ่ง400 บาทแต่นี่240 บาทพร้อมส่งท่านใช้ได้เป็นเดือน เอาสิใช้ได้เป็นเดือนนะครับเนี่ย <laughs> ใช้ได้เป็นเดือนถ้าไปนวด1ครั้ง400 บาทถ้าหากว่า1ชั่วโมงก็200 บาทใช่ไหมแต่นี่คือหลอดละพร้อมส่งราคา240 บาทส่งถึงมือท่านแล้วก็ทาใช้ได้เลยใช้ได้เป็นเดือน ใช้ได้เป็นเดือนใช้ได้หลายคนนะคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนเฒ่าคนชราใช้ได้หมดเลยใช้ร่วมกันได้หมดนะครับไม่มีแบ่งเลยแล้วท่านจะผ่อนคลายนะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทำงานหนักนะครับเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งเครียดใดๆเขาจะช่วยผ่อนคลายนะครับท่านจะได้กลับมามี ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นเอ้าแนะนำให้ท่านได้รู้จักกันไปผมใช้ผมดีผมหายแล้วผมจึงแนะนำต่อให้ท่านได้รู้ นี่จะเป็นพระเอกลิเกหน้าตาไม่ให้แต่ว่าหายแล้วนะนี่ครับเป็นนิ้วนี้เพราะว่านี่คลิกเมาส์โอ้โหเป็น10 ปีทุกท่านครับวันหนึ่งเป็น10 ชั่วโมงเนี่ย ตั้งแต่เช้ายันดึกเนี่ยเพราะงานเร่งแต่ก่อนงานเร่งนะครับงานเร่งเยอะตอนหลังๆมานี่โอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับนะคลิกเมาส์แบบนี้ ตอนนี้ก็เลย ผ่อนคลายแล้วก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ จากเดิมทีไม่เชื่อเขา <laughs> ไม่เชื่อเขาตอนนี้เชื่อแล้ว นะเพราะว่าใช้แล้วหายแล้วนะครับระยะเวลาที่ผมใช้มาเนี่ยประมาณ6 เดือนนะมันดีขึ้นตั้งแต่3 เดือนแล้วนะตั้งแต่เนี่ย6 เดือนมานี่ผมใช้ต่อเนื่องมา ใช้มาเนี่ยเดี๋ยวกี่หลอด ผมใช้มาเดือนละ1เดือนละหลอดอ่ะ6 เดือน6 หลอดที่ผมใช้มาที่จำได้ผมใช้6 เดือน6 หลอดท่านเองนะครับนะ สบายๆทุกท่านครับแบบนี้จ่ายไม่หนักนะ สุขภาพจะได้ดีนะดูแลในเรื่องของอาการ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อในการที่จะเคร่งเครียดอะไรพวกนี้มันก็ทำให้การใช้ชีวิตของเราไม่มีความสุขไปด้วยนะครับเอาผมแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันไปสนใจก็ สั่งกันเข้ามาถ้ายังไม่เชื่อก็รอไว้ก่อน ปวดไปก่อนส่วนใครที่จะไปผ่าตัดก็ตามแต่เด้อ <laughs> ใครจะนวดต่อก็นวดไปตามสะดวกแต่ถ้าหากว่าอยากจะหายเหมือนวิเชียร นิ้วล็อกนะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ใช้ได้เลยนี่คือ ครีมสมุนไพรนะครับยาครีมสมุนไพรทิพย์เกสรที่จะให้ท่านได้เลือกใช้กันครับ